โอ้โหประหยัดกว่าเดิมเป็นพันเลยเหรอเนี่ยจาก 4,000 กว่าบาทเหลือ 3,000 กว่าบาทเอง อย่างนี้น้องพาวก็มีตังค์ซื้อขนมมากขึ้นสิคะใช่ไหมโอ้โหดีใจ โอ้โห ดูดิครับประหยัดมากขึ้นจริง สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน AirService กันอีกครั้งนะครับคลิปนี้นะครับสืบเนื่องมาจากที่ผมได้เคยทำคลิปรีวิวแอร์นะครับตัว Air Carrier X Inverter Plus นะครับเอามาติดตั้งเองที่บ้านผมเองเลยนะครับแล้วก็ลองทดลองใช้ดูจริงๆนะครับว่ามันประหยัดไฟจริงไหมและมันดีจริงๆไหมนะครับหลังจากที่ติดตั้งมาได้ประมาณเดือนกว่าๆคราวนี้ค่าไฟมันออกมาแล้วครับว่ามันประหยัดไฟมากกว่าเดิมครับแต่ว่าจะประหยัดมากกว่าแค่ไหนอ่ะผมขออุบไว้นิดนึงก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมค่อยไปบอกตอนท้ายๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูคลิปของผมเลยหรือไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำอีกนิดนึงว่าตัว Air Carrier X Inverter Plus รุ่นนี้นะครับที่ออกมาในปี 2021 นะครับมีฟีเจอร์อะไรเด่นๆมากนะครับ
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
สำหรับแอร์รุ่นนี้นะครับที่เป็นจุดเด่นจริงๆเลยนะครับคือเขามีทั้งสีขาวและก็สีดำนะครับรุ่นนี้เป็นประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 3 ดาวนะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชันหรือฟีเจอร์เด่นๆอยู่นะครับก็คือระบบ X Ionizer นะครับก็คือระบบฟอกอากาศ PM 2.5 นะครับกำจัดสิ่งสกปรกนะครับแล้วก็มี PM 2.5 Filter มี Self Cleaning นะครับสามารถทำความสะอาดตัวเองได้นะครับยังมี Aqua Resin นะครับสารเคลือบพิเศษลดการเกาะของสิ่งสกปรกนะครับแล้วก็มีระบบ Anti Shock นะครับป้องกันแผงวงจรไฟเกินไฟตกนะครับแล้วรุ่นนี้นะครับคอยทั้งคอยเย็นและคอยร้อนเนี่ยเป็นทองแดง 100% นะครับและรุ่นนี้ยังมีระบบ auto restart นะครับทำงานอัตโนมัติต่อเนื่องแม้กระทั่งเวลาไฟตกไฟดับนะครับพอไฟมันติดมาอีกทีนึงมันติดต่อให้เราเองเลยนะครับและรุ่นนี้ก็มีระบบ Energy Saving ที่ผมบอกนะครับประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 3 ดาวนะครับการันตีประหยัดไฟสูงสุดนะครับรุ่นนี้รับประกันคอมเพรสเซอร์ 10 ปีรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนนะครับ 5 ปี และเดี๋ยวเรามาดูที่ระบบ comfort นะครับก็คือรุ่นนี้เนี่ยตัวถาดน้ำทิ้งนะครับสามารถถอดมาล้างทำความสะอาดได้นะครับเวลาเรียกช่างมาหรือจะล้างแอร์เองนะครับถอดชิ้นนี้มาทำให้เวลาล้างแอร์เนี่ยมันสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับรุ่นนี้มีระบบ Gentle Touch ด้วยสามารถส่งลมเย็นแรงอ่อนโยนต่อผิวนะครับไม่ทำให้ผิวเราแห้งหรือรู้สึกว่าระคายเคืองทำให้ไม่สบายตัวนะครับ รุ่นนี้ยังมีระบบสวิง 4 ทิศทางและสามารถส่งลมไกลได้สูงมากถึง 15 เมตรแต่บอกก่อนนะครับว่ารุ่น 15 เมตรเนี่ยน่าจะเป็นเฉพาะรุ่นใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นตัว 24,000 BTU ขึ้นไปครับเป็นรุ่นเล็กลงมาหน่อยก็จะน่าจะประมาณ 8 ถึง 10 เมตร รุ่นนี้เนี่ยจากการที่ผมเจอมากับตัวนะครับได้สัมผัสมาได้ใช้งานมาจริงๆผมบอกเลยว่าผมกด love เลยไม่มีอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยนะถ้าจะมีไม่ดีเนี่ยผมมองว่ามันมีอยู่นิดนึงก็คือตัวระบบ error เล็กๆน้อยๆที่แบบแทบถ้าไม่สังเกตแทบจะไม่รู้เลยนะครับก็คือตัวบานสวิงเนี่ยพอเราไปกดโหมดที่เป็นโหมด ให้มันไม่โดนตัวนะครับแล้วพอเราจะกลับให้เป็นโหมด manual หรือโหมดมือเนี่ยมันจะไม่ทำงานเลยทันทีนะครับมันจะเหมือนจะค้างนิดนึงแต่พอเราไปกดปุ่ม อุณหภูมิหรือปุ่มอื่นในโหมดอื่นนิดนึงเนี่ยมันก็จะกลับมาทำงานนะครับก็คือมันจะเหมือนจะ error นิดๆนะครับสำหรับตัวผมเองที่ผมใช้ที่บ้านนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับว่าจะเจอเหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆจริงๆ ส่วนสำหรับการใช้งานนะครับตัวฟีเจอร์นะครับถ้าสำหรับคนที่สูงอายุหรือไม่ค่อยชอบเรื่องความวุ่นวายหรือเทคโนโลยีอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่ารุ่นนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะใช้งาน ยุ่งยากนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าสมมุติเราใช้งานเป็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมากเกินไปนะครับก็คือเอาง่ายๆถ้าสำหรับคนที่ ไม่ได้ชอบเรื่องฟีเจอร์เยอะๆเนี่ยไม่ต้องใช้รุ่นนี้ครับ ไปใช้รุ่นที่เป็นแอร์ประหยัดไฟอย่างเดียวใช้งานง่ายปิดเปิดแอร์ปรับอุณหภูมิได้ปรับทิศทางได้นิดหน่อยแค่นั้นก็พอครับแต่ถ้าสนใจเรื่องอื่นๆฟีเจอร์อื่นๆอีกเพิ่มเนี่ยรุ่นนี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะครับและรุ่นนี้น่ะมันมีทั้งสีขาวสีดำสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจว่าจะต้องเป็นสีดำนะผมว่าไปใช้รุ่นอื่นก็ได้นะครับที่มันถูกกว่านี้หรือว่าอาจจะไปมองที่ความเงียบหรือความประหยัดไฟแล้วความทนทานที่มากกว่านี้นะครับ สำหรับความทนทานนะครับผมว่ารุ่นนี้เนี่ยด้วยค่าตัวของเขาเนี่ยหมื่นไปปลายจนถึง 20,000 เนี่ยในรุ่นเล็กๆนะครับ ตีว่าหมื่นไปปลายแล้วกันนะก็ถ้านับความประหยัดไฟอ่ะผมว่าประหยัดไฟอันดับหนึ่งแต่ถ้าความทนทานยังไม่ผ่านผมว่าตัววัสดุมันยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับมันยังเวลาเคาะแล้วมันยังรู้สึกว่ายังเป็นพลาสติกบางๆอยู่คือถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยผมว่ามองว่ามันยังทนสู้ ยี่ห้ออื่นๆที่เขาราคาสูงกว่านี้ไม่ได้นะครับก็คือถ้าสมมติมองเรื่องความทนทานผมยังไม่ให้ผ่านแต่ถ้ามองเรื่องความประหยัดไฟอันนี้ต้องยกให้เขาเลยจริงๆครับ เพราะว่ามีสมาชิกเข้ามาถามเยอะมากนะครับหลังจากที่ผมใช้ว่าตกลงประหยัดไฟมากจริงไหมประหยัดไฟมากจริงไหมนะครับผมบอกเลยว่าหลังจากที่ผมใช้มาเนี่ยคนมาถามภายในไม่ถึงเดือนเนี่ยผมก็ไม่สามารถตอบได้จริงๆว่ามันประหยัดไฟมากกว่าจริงๆหรือเปล่าครับจนที่ผมได้ บิลค่าไฟของรอบเดือนถัดมานะครับ มันบอกผมได้ตรงๆเลยครับว่ามันประหยัดไฟมากกว่าจริงๆแต่ประหยัดไฟเท่าไหร่ผมขอให้ดูของเดือนที่แล้วก่อนละกันเดี๋ยวผมขอพับนิดนึงนะ อันนี้คือตัวเดือนที่แล้วนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยเห็น ตัวของเดือนที่แล้วนะครับตัวค่าไฟของผมเนี่ยมันอยู่ที่ 4,900 กว่าบาทเลยอาจจะมองว่ามันสูงนะครับเพราะบ้านผมมีคนอยู่หลายคนแล้วก็ใช้แอร์ค่อนข้างเยอะนะครับค่าไฟเดือนที่แล้ว 4,914.48 บาท ใช้ไปทั้งหมด 1,136 หน่วย เมื่อเดือนที่แล้วนะ เดือนที่ผมยังไม่ได้ติดตัว Carrier X Inverter Plus ตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากที่ผมติดตั้ง Air Carrier X Inverter Plus รุ่นนี้เขาบอกประหยัดไฟที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย ติดมาได้ประมาณ 1 เดือนแล้วมีค่าไฟของเดือนถัดมาออกมาแล้ว แต่นี่ครับ ค่าไฟลดลงมาเหลือที่ 3,886.84 บาท ตัวนี้นะครับค่าไฟเนี่ยถ้านับเป็นหน่วยเนี่ยมันอยู่ที่903หน่วยลดลงมาอยู่ประมาณ เกือบ200หน่วยนะครับ200กว่าหน่วยด้วย233หน่วยที่มันลดลงมานะครับ233หน่วยค่าไฟนะครับลดลงมาประมาณ 1,100 กว่าบาทนิดๆหน่อยๆนะครับ1เดือนลดมา 1,000 บาทแต่เอาอย่างนี้ผมบอกก่อนว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมใช้แอร์เนี่ยคือโดยปกติผมใช้งานที่บ้านเนี่ยเปิดแอร์ทุกอย่างอะไรตามปกติเหมือนใช้ชีวิตประจำวันปกติเลยที่มันลดลงมา 1,000 กว่าบาทเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกด้วยก็ได้เพราะว่าทำให้ผมมาเปิดน้อยลงขึ้นมาหน่อยแต่ไม่น้อยกว่าเดิมเท่าไหร่เลยผมมองว่าถ้าจะเปิดน้อยลงกว่าเดิมเนี่ยผมมองว่าเปิดน้อยลงกว่าเดิมแค่ประมาณ 20% ถ้างั้น ถ้าตีเป็นเงินน่ะผมมองว่าถ้าอันนี้ลดไปประมาณ 1,000 บาท ลบ 20% ที่ผมไม่ได้เปิดเนี่ยผมมองว่ามันประหยัดมามากกว่าประมาณ 600-700-800 บาทเลย เอาจริงๆรุ่นนี้เท่ากับว่าถ้าคุณซื้อรุ่นนี้1เดือนเนี่ยคุณจะประหยัดไฟมากกว่าเดิมประมาณ 60 70 80% เฉพาะแอร์รุ่นนี้นะเฉพาะแอร์อย่างเดียวนะครับหรือค่าไฟเนี่ยถ้าคุณเป็นผมเนี่ย เจอค่าไฟลดมา 1,000 กว่าบาทผมตกใจแล้วผมก็รู้สึกว่า happy มากๆแล้วรุ่นนี้มันดีมากจริงๆไม่มีเรื่องจุกจิกให้ผมวุ่นวายเลยนอกจากแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องความทนทานแค่นิดเดียวจริงๆเป็นยังไงกันบ้างครับน่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีจริงๆแต่ว่าจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีจริงๆเนี่ยคุณต้องลองซื้อเองครับต้องลองใช้เองแล้วก็ลองสัมผัสกับมันเองแล้วคุณจะรู้ว่าที่ผมพูดมามันจริงหรือไม่จริงนะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจแอร์รุ่นนี้หรือว่าแม้กระทั่งรุ่นไหนๆนะคุณสามารถเช็คราคาแอร์ได้นะครับที่แอป AirService นะครับแอปโหลดร้านแอร์ใกล้บ้านคุณดาวน์โหลดได้แล้วนะครับวันนี้ทั้งระบบ Android และก็ iOS นะครับ แล้วก็นะครับใครต้องการหาร้านแอร์ก็ที่แอป AirService นี้ได้เหมือนกันนะครับมีการรวมร้านแอร์ตอนนี้มากกว่า70ร้านค้ามากกว่า50จังหวัดโอ้มากกว่าประมาณ100กว่าร้านค้า มากกว่า 50 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อจะมีร้านใกล้ๆบ้านคุณนะครับ คุณจะได้มีช่างประจำตัวอยู่ใกล้บ้านนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปดีๆนำเสนอสิ่งดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าแอร์ตัวนี้ผมซื้อมาเองไม่มีใครมาสปอนเซอร์อะไรให้นะครับ ใช้เงินตัวเองซื้อมาติดตั้งเองล้วนๆเจ็บจริงนะครับ แต่ว่าพอใช้งานแล้วมันดีจริง ๆ ครับผม และก่อนที่จะจากกันนะครับ ตอนนี้โรคระบาดก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ โควิดตอนนี้พรากชีวิตไปหลายคนเป็นร้อยๆคนแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาหรือเอาจริงๆเนี่ยที่ระบาดหนักจริงๆก็คือ 2021 มาแต่ต้นปีจนมาถึงตอนนี้ตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยเดือนสิงหาแล้วยังระบาดกันเยอะแยะต่อเนื่องนะครับ ก็มีคนเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดแอร์หน่อยแล้วกันนะครับ ล้างทำความสะอาด เพราะว่าตัวแอร์นะถ้ามันสกปรกเนี่ยมันเป็นจุดต้นกำเนิดของการเกิดเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียนะครับ และพอเมื่อไหร่มีจุดต้นกำเนิดไอตัวไวรัสแบคทีเรียเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อให้เกิดโรคอื่นๆอีกมากมายนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคนี้ แล้วก็หวังว่าโรคนี้จะหมดไปจากบ้านเราสักทีนะครับ โอเคนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
คุณเคยมั้ย อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน